เวียร์ ศุกลวัฒน์เปิดโหมดคลั่งรักลูกเมียทำให้ขนาดนี้ยิ้มเลย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและ วิกกี้พีมนยา พร้อมลูกสาวที่น่ารัก น้องวิริน เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ล่าสุดหนุ่มเวียร์ได้เปิดโหมดคลั่งรักลูกเมียหนักมาก ถึงขั้นช่วงพักเที่ยงจากการทำงานกลับบ้านมาหาครอบครัวเลยทีเดียว โดยเจ้าตัวโพสต์สตอรี่อินสตาแกรม @weir19 เผยภาพคู่น้องวิรินพร้อมข้อความระบุว่า ทำงานใกล้บ้านพักเที่ยงได้กลับมาหาครอบครัว มาเล่นกับลูก บอกเลยค่ะว่าเป็นโมเมนต์น่ารักมากๆ ใส่ใจครอบครัวเป็นที่หนึ่งจริงๆค่ะ